ต่อจากนี้ไปให้รู้ทุกคนน,ะนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาบาพอสบายสบาหลับตาเบาเบา พอสบายสบายอย่าไปบีบเลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะหลับพอสบายสบายแล้วก็ผ่านคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเราทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยให้รู้สึกสบาย ต้องปรับให้สบายต้องผ่อนคลายแล้วก็ทำจางเราให้ใสๆใสให้เบิกบานให้แช่มชื่นโดยทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ เอาใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆแตะไปตรงกลางอย่างเบาๆสบายๆทำใจให้ใสๆให้ใจเย็นๆนะจ๊ะตรึกนึกถึงดวงใสๆ หรือเพชรใสๆอย่างสมบสบองหรือก้อนน้ำแข็งใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะที่เราถนัดขอให้เป็นของใสๆจะเป็นเพชรเป็นดวงแก้วใสๆเป็นองค์พระใสๆ รื่นึนนึกอย่างเบาเบาสบายๆถ้านึกถึงภาพไม่ออกเราก็ทำความรู้สึกว่ามีสิ่งนั้นอยู่ในกลางกายหรือกลางท้องของเรานะจ๊ะอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆ ได้บริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาหรังโดยเสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ อย่างละเอียดอ่อนประคองใจให้หยุดนิ่งไปอย่างเนี้ยประคองไปเรืเร่อยๆจนกระทั่งใจหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายเราก็จะทิ้งคำหนาไปเองเนะี่ยใจอยากจะหยุดนิ่งใจใจอยู่ในกลางกาย ถึงตอนนั้นเราก็นิ่งอย่างเดียวนมนมทำใจให้มันชุ่มชุ่มให้มันแช่มชื่นใจใสๆใจเย็นเย็นนิ่งอย่างเดียวอย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะพอถูกส่วนเดี่ยว เราจะรู้สึกว่าภายในมันจะกลวงลงโลงลโง,ลงเบาๆตัวจะขยายแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปกลืนไปกับบรรยากาศเหมือนไม่มีตัวใจของเราก็จะใสๆหนึ่งหนึ่ง ก็ใหนิ่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆอย่างสบายๆจะกระทั่งถึงจุดที่มันถูกส่วนคือปรุงใจจนถูกส่วนก็ตกโสนก็ก็ไปข้างในแล้วเขจะมีดวงทาลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ มาพร้อมกับความสุขแช่มชื่นเบิกบานอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนกันเน่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆอย่างสบายสบายตั้งสบายสบายนะจ๊ะตั้งผ่อนคลายตั้งใจใสใสใจเย็นๆ ส่วนผู้ที่ทำเป็นแล้วในระดับหนึ่งเห็นดวงใสๆบ้างองค์พระพุดผ่านขึ้นมาบ้างเราก็ายังคงใช้วิธีเดิมคือหยุดนิ่งใจเฉยอย่างเดียวนิ่งน่มอ,อย่างเดียว ใหใจใสใสทำซ้ำซ้ำที่ทำไปแล้วนจะจ๊ะแต่ลงไปในกลางดวงหรือกลางองค์พระใสใสไปเรื่อยๆอย่างสมัยๆทำซ้ำซ้ำซ้ำ,ซำนับครั้งไม่ท้่วเลยจะได้คล่องขึ้น เห็นดวงเห็นกายชัดใสติดจะในกลางกายเราจะนั่งนอนยืนเดินก็เห็นชัดใสแจ่มกระจ่างอยู่ภายในการมีที่พึ่งภายในด้ยการเข้าถึงเห็นชัดใสแจ่มตลอดเวลาจะทำให้เรามีปีติสุข หล่อเลี้ยงใจไม่หวัดวันในมรณะภัยหรือภัยใดๆทั้งสิ้นเราจะรู้สึกอบอุ่นใจปลอดภัยมีปีติสุขใจมันจะนิ่งนุ่มเฉยๆเบิกบานใจจะนิ่งนุ่มเฉยๆ มีความสุขอยู่ภายในแม้สังขารภายนอกจะเจ็บป่วยอย่างไรก็ตามในวันที่เราไม่แข็งแรงนั่นแหะแต่ข้างในเราจะแข็งแกร่งทั้งแข็งทั้งใสสดชื่นอยู่ภายในจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นใครก็าตามทั้งๆท,ที่เราอยู่ในสภาวะดูแลสังขารหยาบไม่ได้แต่เราดูแลใจของเราได้เห็นที่พึ่งอิติสุขความรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นใจมันจะขยายออกมาภายนอกลอยทำให้ ผู้ทีอยู่รอบข้างเราเนะ่ยเกิดแรงบันดาลใจอยากจะแสวงหาที่พึ่งภายในเหมือนอย่างตัวเราเพราะฉะนั้นไอ้ลูกทุกคนนะม,มุ่งมั่นตั้งใจหาที่พึ่งภายในให้ได้ฝึกให้หนักอย่างถูกหลักวิชา คือตั้งเน่นงนมเบาสบายผ่อนคลายให้ใจใสใสใจเย็นเย็นให้ใจคุ้นเคยกัูศูนกลางกายฐานที่ 7. เจ็ดเราเวลาจะเดินทางออกจากกายมนุษย์หยาบไปเกิดใหม่ก็ต้องไปตรงนั้นแหละจริงช่วงหรือช่วงจริงเงิอนอยู่ที่ตรงนั้นนะ สึกจริงพบอยู่ที่ตรงนั้นจะสุคติภูมิหรือทุกติภูมิก็อยู่ที่ตรงนั้นหายใจเราใสใสเห็นองค์พระชัดใสแจ,าจา่มกระจ่างหรือดวงดราารใสใสแจ่มกระจ่างสุขติก็เป็นที่ไปกลัไปแบบผู้ที่มีชัยชนะ นี่ก็เป็นหลักวิชาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนเอาไว้ทุกๆพระองค์ก็สอนเหมือนกันหมดเรามีบุญดีแต่ามาเกิดในบุญญาเขตของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นทางให้มีวาสนาโดยการแสวงหาธรรมะภายในให้เจอตั้งใจกันให้ดี ใ,ใจหยุดใจนิ่งนุ่มเบาสบาย